เนี่ยที่ดาวเล่นได้ไม่มีแล้วนะทุกคนเล่นได้แค่เนี้ย นี่เจ็ดขวบขึ้นไปหมดเลย ดาวรอต้องรอให้ดาวโตก่อนเนาะข้างหน้าแล้วเนี่ยมันจะมีจุดจำหน่ายบัตรนะผมเนาะเราจะได้เหรียญมาแบบเนี้ย อันนี้หนึ่งเหรียญจะมีมูลค่าสองร้อยบาทนะ นี่นะเอาดาวมามาไปเราได้เหรียญแล้วเราก็เดินเข้ามาตามที่เห็นนี่เลยนะฮะ จะเหรียญกันก่อนนะครับ เอาดาวเข้าไป เข้าไปเลย โอเครอรอแป๊บนึงนะ ว้าว ดาวกำลังจะไปกันเร็ว อ๋อนี่เบนเหรอถ้าปล่อยก็จะเบนนะฮะใช่ไหมครับผม เดาไปยัง โอ้โหโอ้โห เดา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  เดี๋ยวเราปล่อย ปล่อยดีกว่านะปล่อยแล้วไปกันนะครับเดา เดาเป็นไงบ้างดาว โอ้น่ากลัวไหมดาว ฮะ
กลัว
ฮะ
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวนะครับดาวบอกว่าไม่น่ากลัวนะจ๊ะอู้ยโอ้ โอ้โห อันนี้ที่ไหนล่ะนี่ สามสองไม่เบนแล้วนะ
เราจะปล่อยแล้วนะ
ฮะ ฮะ
ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยโอ้ดาวก็ปล่อยมือด้วยน้องๆดูดิดาวปล่อยมือสิปล่อยมือให้ทุกคนเห็นสิเออตรงนี้เขาบอกว่าห้ามหยุดนะคะมีป้ายห้ามอยู่
ปล่อยมือให้ด้วย
อาดาวอาดาวไม่กลัวเหรอ
กลัว
อ๋อปล่อยมืออาดาวกล้าปล่อยมือด้วยนะครับฮะ
พ่อพ่อจะเป็นพี่เลย
อ้าวใช่ไหม มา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  เราต้องเบรกทีละเบรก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 เลยนะดูสิทุกคน อาดาวไม่กลัวเหรอเนี่ย ซินมากเลยครับทุกคน
อันนี้จะจะ
ฮะ ฮะ
ตามพ่อไปทำงานใช่ไหม
เออ
ตามตามพ่อไปทำงานใช่ไหมเราเคยเล่นตอนเด็กๆตอน
ลดความเร็วครับจุดนี้ลดความเร็วนะจ๊ะเออ
ตอนตอนพ่อไปทำงานใช่ไหม
อาดาวเขาบอกให้ไปช้าๆว่ะ
ตอนพ่อไปทำงานใช่ไห้ม
โอ ใช่
เราเราตอนเด็กๆเคยเล่นอันนี้แต่แต่เรากลัวแต่เราก็ ก็กลับไปแล้ว
อ่าตรงนี้เขาบอกว่าช้าๆว่ะดาวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอียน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  อ่าโอเค เราเล่นเสร็จแล้วก็เดินออกมาจากตรงนี้นะเราก็จะมีรูปภาพอยู่ตรงนี้นะผมเนาะปิ๊งรูปละหนึ่งร้อยบาทนี่พร้อมกรอบนะผมเนาะกรอบก็สามารถรับได้ที่ออฟฟิศที่เราซื้อเหรียญนะฮะนี่นี่คือดาว ใช่ไหมรูปนี้ไม่สวย ไม่สวยทำยังไงเราก็จะซื้อใหม่ <laughs> อะดาวอยากไปเล่นอีกครั้งหนึ่งไหม ถ้าเราอยากจะเล่นใหม่นะเราก็แค่ซื้อตั๋วที่เดิมได้นะแต่ไม่ไม่ต้องเดินกลับไปที่ออฟฟิศนะผมเนาะก็คือสามารถซื้อได้ตรงนี้อ่ะเอาดาวมาไปเดี๋ยวเราไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน มา
เข้ามาเลยครับ
อ่ะเอาดาวเข้าไปก่อน โอเค มาเลย เมื่อกี้รูปไม่สวยนะครับ <laughs> น่าจะให้มีช่างภาพอ่ะเนาะถ่ายสวยๆงามนะฮะอันนี้ไม่รู้เลยอ่ะว่าจุดไหนจุดไหนอ่ะ แต่ไม่เป็นไร อยู่ที่ไหนนะจ๊ะตอนนี้แต่ก็พร้อมแล้วเริ่ม โอ้โห
ดาวปล่อยมือได้ด้วย
อาดาวปล่อยมืออย่าปล่อยมือ โอ้โหรอบนี้เราเอ้ยเช็คอาดาวได้ทำสองนิ้วหรือยังอ่ะเมื่อกี้อ่ะ เขาถ่ายรูปเราแล้วอ่ะ โอ้โหดาวบอกว่าไม่กลัวนะครับเรา ไปกันมากันรอบที่สองแล้วนะคะทุกคนดูสิดาวปล่อยมือด้วยสิ ว้าว โอ้ยรอบนี้เราซิ่งกว่าเดิมนะจ๊ะ รอบแรกมันเป็นการ safe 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 โอ้โหรอบนี้ซิ่งซิ่งซิ่งห้ามหยุดด้วยนะเขาบอกว่าห้ามหยุดแล้ว ไม่หยุดไม่ได้ว่ะโอ้โห
โอ้ไม่มีที่เบรกเลย
โอ้ เออใช่ไม่มีที่เบรกไงมันอยู่ไม่ได้ สามสองทุกคน ไปแล้ว ดาว ดาวอยู่ไหนกันว้าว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 เป็นไงบ้างครับดาว โอ้โห ลดความเร็วนะจ๊ะ เออเขาบอกลดความเร็วแล้วนะมาถึงตอนนี้ก็ลดความเร็วนิดหน่อย ว้าวดาวก็ปล่อยมือด้วยอ่ะทุกคน ดาวเป็นไงบ้าง
แต่มันถอยหลังได้ไหม
ถอยหลังไม่ได้ต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะครับทุกคน
เราอยากเล่นปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานไม่ได้ดาวเด่นน้อยอยู่เขาไม่ให้เล่นนะจ๊ะทุกคน ดาวต้องรอให้โตกว่านี้แล้วมาใหม่เนาะ
แบบนี้สนุกอะอยากเล่นเดี๋ยวถ้าหมดวันเราอยากเล่นอีกรอบ
อ๋อเล่นไม่ได้แล้วมันแพงกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นอะไรต่อ
เดี๋ยวเราไปเล่นอะไรต่อล่ะสไลเดอร์ท่อน้ำก็เล่นไม่ได้ดาวก็ตัวเล็ก
อ๋อเล่นเล่น
อะ
เล่นของเชือก
มันเชื่อก็ไม่ได้ดาวตัวเล็กอยู่เขาไม่ให้เล่นนะ
แต่เล่นอะไรอ่ะ
เล่นไม่ได้แล้วมีหกอย่างเล่นได้แค่อย่างเดียวดาวอะ
อย่าเล่นอ่ะ
ดาวตัวเล็ก
แม่บอกว่าจะบอกว่าอย่าเล่นอย่าอย่าเล่นทุกอย่างแม่บอกว่าเดี๋ยวพาไปเล่น
อ๋อใช่ไหม
โอ้
ชูอยู่ใช่ไหมเอ้านี่ไงของเราหนึ่งสอง เอารูปไหนดีล่ะเนี่ยเดี๋ยวดูรูปนี้สิ เออรูปนี้สวยเอารูปที่สองดีกว่าเนาะ
อ๋อลูกที่สองแล้ว
เออรูปแรกไม่สวยเนี่ยรูปรูปแรกรอบแรกนะเป็นแบบเนี้ย ดาวก็ตกใจ ดาว นี่รูปแรก รูปที่สองสวยอยู่ยิ้มทุกคนเลย นะ
他们这都呢。
ชัดชัดเพราะมันไอ้นี่อยู่มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราลองดูนะเอานี่เนาะ สารเนาะ อ่ะกดปีนเอา
你把那那是七百钱
เอาใช่ไหม
แม่อยากได้อะ
เอานี่ไงหนึ่งร้อยบาทที่เหลือเมื่อกี้นะจ๊ะ ปิ้น
แม่อยากได้
แป๊บนึง เดี๋ยว นี่ไง โอ้ เรียบร้อยนะจ๊ะปรินเตอร์ เดี๋ยวเราก็ไปรับกรอบ ว้าวเครื่องถ่ายรูปรอบนี้เรามาเร็วมากเลยเพราะว่ารอบนี้ ไปถึงที่นู่นก็นี่ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยเนี่ยดูสิว้าวมาแล้ว zipline โอ้โหน่าสงสารจัง อือหือ ทำไมถ่ายแบบนี้ <laughs> ไหนดูหน่อยสิดาวโอ้ โอ้โหพี่น้องครับน่าจะให้มีช่างภาพเนาะโอเคไม่เป็นไรเอา
แต่จะ
ครับขอบคุณมากครับไปดาวนี่ได้กรอบแล้ว มา
ต้องการยังแบบแบบ
อ่ะดูหน่อยสิโอ้อันนี้ใครอ่ะดาวเหรอ นี่ไงดูสิสไลเดอร์ท่อน้ำอ่ะน่าเล่นมากเลยทุกคน แต่ดาวเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าดาวตัวเล็กไง นี่ มาถึงตรงนี้แล้วก็ซื้อตั๋วได้เลย
มีอันเล็กด้วย
ไหนตรงไหน
อันเล็ก
อ๋อสไลเดอร์ดูสิจักรยานก็สวยมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ
อันเล็กเราเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ทุกอย่าง
โอ้ดาวเล่นไม่ได้ทุกสักอย่างเลย นี่ไงดาว ดูสิอ่ะนี่มาถึงแล้วนี่บ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบาย